สวัสดีจ้าทุกคนวันนี้เราจะพามาทำคุกกี้ลาวาจ้า แต่รอดูก่อนนะว่าจะทำตามเราได้ไหมฮะแล้วก็หาสูตรในเน็ตนี่แหละทุกคนแล้วก็มาลองทำดูคือหาตามสูตรตาม YouTube เนี่ยทุกคนจริงๆมันก็เหมือนการทำคุกกี้ทั่วไปนี่แหละ แต่ว่าใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนะทุกคนแล้วก็ทำแบบนี้แหละไม่ใช้เครื่องตีด้วยนะ คือวิธีทำก็ง่ายมากอะแล้วก็การทำก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรไม่ได้ใช้วัตถุดิบยุ่งยากอะไรนะทุกคนเราก็คิดว่ามันต้องออกมาเป็นแบบคุกกี้ลาวาแบบ soft คุกกี้นิ่มๆมีลาวาเยิ้มๆอย่างนี้ใช่ไหมนี่คือจินตนาการของเรา แต่ที่ไหนได้โอ้โหเหมือนก้อนขี้มากเลยทุกคน เนี่ยเราก็ที่ไหนได้อะคือสิ่งที่เรามั่นใจมันไม่ใช่อย่างที่คิดอะทุกคนมันก้อนใหญ่มากแต่ว่ากลิ่นมันหอมมากนะเพราะว่าเราใช้เนยแท้ใช่ไหมเนี่ยให้ Snow Flame ลองกินดูนี่ Snow Flame บอกว่ามีกลิ่นหอมนะเนี่ยแต่บิดออกมามันไม่ใช่คุกกี้ลาวาทุกคนแล้วมันก็ไม่อร่อยฉันไม่ใช่เลือดกรุ๊ปบีนะทำไมไม่ได้